การโอนถ่ายข้อมูลจากกล้องมีหลายวิธีนะครับ อย่างแรกเลยคือการ transfer ผ่านแอป Quik หรือว่าใช้สาย ซี ทู ซี นะครับต่อเข้าแท็บเล็ตก็ได้ หรือว่าใช้ Memory Card นะครับโอนถ่ายผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้ครับผม การโอนถ่ายข้อมูลนะครับผ่านแอป Quik นะครับก็เข้าที่แอปได้เลยนะครับผม แล้วก็เชื่อมต่อกล้องเข้าด้วยกันแล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Media นะครับ ให้กล้องมันอ่านข้อมูลในเมมก่อนนะครับผม แล้วก็เราทำการจอยเข้าไป อ่ะเมื่อเราได้นะครับภาพขึ้นมาเนี่ยนะเราก็สามารถเลือกคลิปได้เลยว่าเราจะเอาคลิปแบบไหนแล้วก็ transfer เข้าไปได้เลยครับ ข้อมูลตัวนี้ก็จะมาอยู่ใน media ของเรานะครับผม การ transfer ข้อมูลแบบใช้สาย ซี ทู ซี นะครับเข้าแท็บเล็ตนะครับผมอย่างแรกก็คือนำสายเนี่ยเข้ามาเสียบที่ตัวกล้องนะครับผมแล้วก็เอาสาย Type C เนี่ยเสียบลงไปนะครับผมอันนี้ตัวกล้องนะแล้วก็เอาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไปเสียบที่แท็บเล็ตนะครับโอเคนะครับผมอันเนี้ยนะครับผมมันก็จะขึ้นฟ้องว่า connect แล้วนะครับผมแล้วก็เราเข้าที่รูปภาพของเรานะครับผมแล้วก็ไปเลือกที่ Hero สิบเอ็ด ได้เลยนะครับก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดใน Memory Card ของเรานะครับเราก็สามารถเลือกแล้วก็ transfer ข้อมูลทั้งหมดได้เลยครับผมอีกวิธีหนึ่งที่ transfer ข้อมูลนะครับจากกล้องลงคอมได้โดยการใช้ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ ซึ่งมันจะแถมมากับตัว Memory Card อยู่แล้วนะครับถ้าไม่มีนะก็ต้องไปหาซื้อแบบนี้มานะที่มันใช้กับตัว Micro เอส ดี Card ได้นะครับอย่างแรกคือเราต้องเปิดแล้วก็เอา Memory Card ของเราออกมาก่อนอ่าแล้วก็ใช้ Memory Card ตัวนี้ใส่อะแดปเตอร์ไปนะครับโอเคแล้วก็เสียบเข้าคอมนะครับแค่นี้นะครับคอมก็จะอ่านข้อมูลใน Memory Card เราแล้วนะครับเมื่อเราทำการเสียบ Memory Card เราแล้วนะครับผมมาติ๊กที่ตรง Memory Card เราได้เลยนะครับตรงนี้เราก็เข้าไปที่โฟลเดอร์นะครับของตัว GoPro นะครับก็จะมีภาพทั้งภาพและวิดีโอของเราขึ้นมาเลยนะครับผมอันเนี้ยเราก็สร้างโฟลเดอร์ของเราอันนึงนะครับเพื่อมาสำหรับโอนถ่ายข้อมูลของเขานะครับอันนี้ผมจะก๊อปไปประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็เลือกไปเลยนะครับนี่ก็โอนถ่ายข้อมูลเรียบร้อยแล้วครับการโอนถ่ายข้อมูลผ่าน Memory Card ครับผมโดยตรงนะผ่านคอมเลย